วันนี้เราก็จะมาทบทวนบทเรียนกันนะ เริ่มแรกเลย ครั้งนี้คือติวเพื่อให้นักเรียนได้คะแนนตอนสอบได้เยอะๆนะ ต้องฟังแล้วก็ต้องเอาไปทำข้อสอบให้ได้เยอะๆนะ ถ้าไม่ได้มีครูอยู่ใกล้ๆตรงนั้นนะ โอเค ก็เริ่มแรกเลย เขาจะมาถึงปุ๊บถามเลยว่า พันธุวิศวกรรมเนี้ยคืออะไร นะ เราก็จะบอกไปได้เลยว่าโอเค มันเป็นการเทคโนโลยีที่จะทำให้เกิดการเคลื่อนย้ายอะไรยีนนั่นเอง พันธุนั่นเอง พันธุศาสตร์ไง นะ แล้วก็จะทำให้เกิด DNA สายผสม สายผสม ไม่ใช่สายอื่นนะ ไม่ใช่สายอื่นเด็ดขาดโอเคนะ ดังนั้นเนี่ยสายผสมปุ๊บ เราก็ดู เอ๊ะคำว่าผสมมันคืออะไร recombinant นั่นเอง มาจากคำว่า combine นั่นเอง ผสมกัน combine แต่ว่าถ้ามันจะได้เป็นโคลนนิ่งหรือสิ่งมีชีวิตใหม่ๆ ผสมกันครั้งเดียวได้ไหม ไม่ได้ ก็ต้องทำหลายๆครั้ง ก็รีทำอีกครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งทำไปเรื่อยๆ จนกระทั่งว่าได้สิ่งมีชีวิตที่แบบ เจ๋งที่สุดเลยนะคะ ก็จะได้เป็น recombinant DNA นั่นเอง recombinant DNA นะ ต่อไป ถ้าสมมติเดี๋ยวดูก่อน ถ้าสมมติเขาถามเป็น cloning คืออะไร cloning คือทำให้มันเหมือนกับสิ่งที่มีอยู่ก่อน แต่อะไรเหมือนล่ะ นะ อะไรเหมือนก็คือ พันธุกรรมนั่นเอง พันธุกรรม เน้นด้านพันธุกรรมอย่างเดียวเลยนะ เน้นด้านพันธุกรรมไม่ใช่ฟีโนไทป์ลักษณะภายนอกอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ นะ เน้นด้านพันธุกรรมที่เหมือนกับสิ่งที่มีชีวิตอยู่ก่อนนั่นเอง แต่ตอนโบราณเนี่ยเขาก็แบบมีการโคลนนิ่งแต่โบราณแล้วนะ แต่เราอาจจะไม่รู้เท่านั้นเอง ซึ่งมันก็คืออะไรเอ่ย การแตกหน่อนั่นเอง เหมือนกันเลย ออกมาปุ๊บพันธุกรรมเหมือนกันเป๊ะนะ โบราณไม่ต้องใช้เงินงบประมาณอะไรเยอะด้วย แตกหน่ออย่างเดียวเลยนะคะ เขาก็จะได้สิ่งที่เป็นการโคลนนิ่งที่ประสบความสำเร็จทีเดียว นะคะ โอเค ก็มาดูของกระบวนการทางด้านพันธุวิศวกรรมเนาะ ข้อต่อไปเนี่ย ข้อต่อไป เมื่อกี้นี่เป็นข้อ 1 ข้อ 2 เนี่ย ข้อ 1 ข้อ 2 ดังนั้นข้อต่อไปเนี่ย ข้อ 3 เนี่ย เขาก็จะประมาณว่า กระบวนการทางพันธุวิศวกรรมเนี่ย มันมีอะไรบ้าง มาถึงปุ๊บก็คือง่ายๆเลย ง่ายๆเลย ถ้าเราจำง่ายๆเลยนะ เริ่มก็คือต้องเตรียมยีนก่อน ยีนที่เราสนใจ จากนั้นเนี่ยพอเรายีนเนี่ยเรารู้ใช่ไหมว่า DNA ของคนเราเนี่ยมี 30,000 กว่าโค้ด คือ 30,000 คือมันเยอะมาก 30,000 ล้านเบสแพร์ 30,000 ล้านเบสแพร์มันเยอะมาก ดังนั้นจะเอาโคนตรงไหน โคนที่เราสนใจเนี่ยก็ต้องตัด ขั้นตอนต่อไปก็คือตัดเฉพาะสิ่งที่เราต้องการนั่นเอง ใช้อะไรตัดล่ะ ง่ายๆเลย เอนไซม์ตัดจำเพาะนั่นเอง ใช้เอนไซม์ใช้กรรไกรไม่ได้ ใช้เอนไซม์ตัดจำเพาะโอเคนะ จากนั้นทำไงต่อ เอนไซม์ตัดจำเพาะอันนี้ชื่ออะไรนะ restriction enzyme restriction enzyme นะ ดังนั้นเนี่ย ต่อไปก็คือพอเราได้ชิ้นส่วนเล็กๆที่เราต้องการละ เราไปทำไง ใส่เข้าไปเพิ่มจำนวนเลยได้ไหม เขาเพิ่มจำนวนเองไม่ได้ โอเคนะ เราต้องทำไง เชื่อมกับอะไรที่เขาเพิ่มจำนวนตัวเองได้ของตัวเองนั่นเอง ชื่อของเขาเรียกว่าเวกเตอร์นั่นเอง DNA พาหะเป็น DNA ที่มีคุณสมบัติพิเศษมาก เป็น DNA ที่สามารถเพิ่มจำนวนตัวเองได้ด้วยตัวของเขาเอง DNA ในคนเรานี่ปกติไม่มีนะคะ เนี่ยก็คือต้องใช้ DNA พาหะ เราก็ต้องใช้ DNA ที่เราตัดมาจากข้อ2เนี่ยเชื่อมกับ DNA พาหะ โอเคนะ ซึ่งเรียกว่าเวกเตอร์ เดี๋ยวเราไปดูว่าเวกเตอร์นี่มีกี่ชนิดก็ว่ากันอีกที ต่อไปก็คืออันนี้3ข้อละข้อที่4 พอเราเชื่อมเสร็จปุ๊บ เราก็จะได้สิ่งที่แบบเป็น DNA ที่เราต้องการ แล้วก็กับ DNA ที่สามารถเพิ่มจำนวนตัวเองได้ อยู่เป็น DNA เดียวกันนะ ถ้าเขาเพิ่มจำนวนตัวเองปุ๊บก็เพิ่ม DNA ที่เราต้องการไปด้วยเลย ดังนั้นข้อที่4เนี่ยเราก็ต้องใส่เข้าไปในเซลล์ผู้รับนั่นเอง เหมือนไข่กับสเปิร์ม คือเราก็ต้องใส่ไปในแม่ ก็ต้องมีสิ่งชีวิตที่ช่วยให้เขาแบบแพร่กระจายตัวเองได้ใช่ไหม เพราะตอนนี้เรามีแค่ DNA หนึ่งชุดเอง แล้วใส่ไปในแบคทีเรียปุ๊บ แบคทีเรียก็เพิ่มจำนวนตัวเอง แบคทีเรียตัวนั้นแหละที่มี DNA ที่เราต้องการอยู่นั่นเอง โอเคนะ ก็จะเพิ่มจำนวนตัวเองไปของเขาเอง แบคทีเรียก็เพิ่มของเขาไปเรื่อยๆ <laughs> เป็นธรรมชาติของเขา ดังนั้นผลลัพธ์ที่เราได้ก็คือเราได้ DNA ที่เราต้องการที่อยู่ในแบคทีเรียนั้น ออกแพร่กระจายพันธุ์ซึ่งมี DNA ที่เราต้องการเต็มเลย เป็นล้านๆเซลล์ต่อไปเลย นี่แหละ นะง่ายไหมดังนั้นขั้นตอนนี้แหละก็คือการโคลนยีนนั่นเอง ขั้นตอนนี้แหละค่ะก็คือการโคลนยีนนะ เป็นขั้นตอนที่4นะ เป็นขั้นตอนที่4ก็คือพอเขาใส่ไปในเซลล์ผู้รับแล้วนะ ตอนนี้แบคทีเรียก็จะกระจายพันธุ์ นี่ก็คือการโคลนยีนนั่นเอง เพราะว่าทำให้ ยีนข้างในเนี่ยที่เหมือนกันเพิ่มจำนวนนะ เพิ่มจำนวนไปเรื่อยๆ แล้วพันธุกรรมเหมือนกันเป๊ะ นะ แล้วก็ต่อไปเนี่ย ขั้นตอนต่อไปก็คือพอแบคทีเรียมันเพิ่มจำนวนละ มันก็มีแบคทีเรียที่มัน contaminate มา แบคทีเรียที่แบบมันไม่ใช่ DNA ที่เราต้องการ ดังนั้นเราก็ต้องคัดเลือกว่าอันไหนที่เป็นแบคทีเรียที่เรามีส่วนของ DNA ที่เราต้องการนั่นเอง ก็คือเป็นขั้นตอนสุดท้ายนั่นเอง ต้องคัดเลือกว่าอันไหนคือพันธุ์แท้นะที่เราต้องการ เห็นไหม ไม่ยากเลยใช่ไหม โอเค